สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฟิร์นนะคะ ก็วันนี้นะคะเฟิร์นจะพาทุกคนไปชมเมือง Sigtuna เนาะอยู่ในประเทศสวีเดน ก็เมือง Sigtuna นะคะ เป็นเมืองหลวงเมืองแรกของสวีเดนก่อนที่จะเป็นสต็อกโฮล์มนะคะ ก็คือนักท่องเที่ยวจะเยอะตลอดนะคะ เยอะมาก ใครที่มาเที่ยวสต็อกโฮล์มเนาะมาเที่ยวสวีเดนก็ส่วนมากก็จะมาที่เมืองนี้กัน เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองเก่าแก่มีโบสถ์อายุกว่าพันปีเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เฟิร์นจะพาไปชมกันนะคะ ว่าสวยขนาดไหนแล้วหิมะจะตกด้วยวันนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงสุสานของเมือง Sigtuna แล้วนะคะทุกคน พี่ฟิลิป
สวัสดีครับ Welcome to Sigtuna in Sweden. This church is over 800 years old.
เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาเปิดให้เราเข้าไปชมหรือเปล่า และนี่รอบๆนะคะ ก็จะเป็นสุสานเนาะ
Welcome to my house.
<laughs>
This is over 900 years old.
สวยมากเลย เป็นอีกหนึ่งโบสถ์นะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกันเนาะที่อยู่ใกล้ๆกับสถาปัตย์สวยนะคะ สวยมาก
Kan du titta in?
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในโบสถ์กันนะคะ
Ja, det är
ไม่มีใครเลยฟิลิปเนี่ยคนมาร้องเพลง มีโบสถ์อีกที่หนึ่งนะคะใน Sigtuna ที่เก่าแก่เลยนะ หุยหิมะตกสวยมากเลย ตอนนี้เราจะไปที่โรดฮูเซตพ่อกับแม่แฟนเขาเป็นคนเมืองนี้นะคะ เขาก็แต่งงานกันที่โรดฮูเซตที่เรากำลังจะเดินไปตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินที่ถนนคนเดินของเมืองนี้นะคะ คือทั้งถนนก็จะมีร้านค้าจะอยู่แค่ถนนนี้นะคะ และแล้วเราก็มาถึงที่โรดฮูเซตแล้วนะคะ ที่นี่คือพ่อกับแม่แฟนเคยแต่งงานกันที่นี่นะคะ เป็นแบบเก่าแก่มากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นธนาคารเก่านะคะของเมืองนี้ Handelsbanken อันนี้คือป้ายรถเมล์นะคะที่สามารถนั่งมาจากในเมืองสต็อกโฮล์มได้นะคะ ก็คือนั่งรถไฟแล้วก็ต่อรถเมล์มาลงที่ป้าย Sigtuna Station อันนี้ก็คือถนนคนเดินนะคะของเมือง Sigtuna เนาะที่โรน ก็คือคล้ายๆเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเรานะคะ
7-Eleven.
แล้วก็มีไปรษณีย์นะคะ เวลามาส่งไปรษณีย์ก็จะมาส่งที่นี่เนาะ อันนี้เป็นยิมนะคะ ยิมซาสนี่เป็นยิมที่มีหลายสาขามากในสวีเดนนะคะ ถือว่าใหญ่ ร้านอาหารนี้เริ่มเปิดตั้งแต่ปีประมาณปี 70 นะคะ 1970 เนาะ 1970 1960 ไม่แน่ใจ แต่ว่าอาหารอร่อยเขามีเมนูไม่กี่อย่างนะคะ แต่ว่าอร่อยทุกอย่างเลย อันนี้เป็นธนาคารนะคะ เนี่ยนะคะที่เห็นกันนะคะ อย่างพวกตึกนี้นะคะ พวกบ้านคือสร้างตั้งแต่ 1750 นะคะทุกคน อันนี้สร้างปี 1700 นะทุกคน อันนี้เป็นร้านขายดอกไม้นะคะ อันนี้เป็นร้านขายเสื้อผ้าของแต่งบ้านนะคะ นี่นะคะเป็นร้านคาเฟ่ที่เก่าแก่มากๆของ Sigtuna นะคะ ปี 1600 นะคะ เฟิร์นก็ยังไม่เคยเข้าไปเลย แต่ว่าดูนะคะ บ้านจะแบบเริ่มเบี้ยว เริ่มเอียง Välkommen till Tannbrunn นะคะ ปี 1600 นะคะทุกคน ถ้าหน้าร้อนก็จะแบบเต็มนะคะ เปิดนะคะวันจันทร์ จันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงถึง 5 โมง เสาร์อาทิตย์ก็ 10 โมงถึง 5 โมงนะคะ ก็คือเปิดทำการทุกวันเนาะ ข้างในก็จะอย่างนี้นะคะ คือแบบโรแมนติกมาก ฟิลิป come ฟิลิป <laughs> อันนี้นะคะ ก็เป็นแบบของโบราณนะคะ สมัยก่อนเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับฟิลิป
สวัสดีครับ
<laughs>
Tack.
ฟิลิป
Yes. Tack.
เนี่ยคือแม่ว้าว
Tack så mycket. Tack.
Tack så mycket.
Jag ska pappa hjälpa dig lite.
อันนี้ของแฟนเป็นช็อกโกแลตร้อนที่ใส่วิปครีมข้างบนนะคะ เฟิร์นไม่ เอาวิปครีม
Filip, ska du suga där? Här. Här.
แล้วก็ของฟิลิปเป็นน้ำสตรอเบอรี่นะคะ
Mm.
ใช่ไหม
Jordgubbssaft.
อ๋อ นี่เลยเป็นน้ำผลไม้สตรอเบอรี่โคลาอันนี้เป็น จะมีเทศกาลกินเซมล่านะคะ ที่สวีเดนของช่วงเดือนกุมภาเนาะเขาจะกินไอเซมลานี่กันนะคะ ของเฟิร์นเป็นช็อกโกแลตร้อนไม่ใส่
Ställa den där.
เกรดไม่ใส่วิปครีมนะคะ อยู่ที่เมือง Sigtuna นะคะ จะ2 ปีแล้ว เมื่อก่อนอยู่ในเมืองเนาะ แล้วก็พอมีสามี แต่งงานคลอดลูกแล้วก็ มาซื้อบ้านที่เมือง Sigtuna ค่ะ เพราะว่าแฟนเป็นคนเมือง Sigtuna เนาะ เนี่ยค่ะที่เขาเรียกว่ากูดิส
ขนมลูกอม
ขนมอะไรวะ
ซื้อขนมไปฝากลูก
Det är så lite folk i omlopp. Ja, men jag förstår, det är ju. Ja, vad sa vi går och handlar idag så slipper vi. Imorgon är det i och för sig då billigare på Ica, men jag orkar inte tänka. Jag ska till Ica och handla också.
ถนนเส้นนี้นะคะ จะเป็นแบบบ้านหลังเก่าแก่มากๆ ร้านนี้นะคะ ร้านเก่าเป็นร้านที่ ตาของแฟนเคย เป็นเจ้าของนะคะ ก็คือ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นร้านขาย เมื่อก่อนเป็นร้านขายอุปกรณ์กีฬานะคะ เมื่อสมัยตอนที่ตายังมีชีวิตอยู่เนาะ แต่ว่าตอนนี้ตาเขาเสียไปแล้ว ตอนนี้ก็กลายเป็นร้านเสื้อผ้าแบรนด์เนมเนาะ ที่นี่นะคะ ร้านขายเหล้าที่เป็นแอลกอฮอล์ที่มากกว่า 3.5% จะมีขายที่ร้านนี้ร้านเดียวนะคะ ที่เราสามารถซื้อกลับบ้านได้ ร้านกาแฟร้านนี้เฟิร์นมาบ่อย RC นะคะ เขาทำช็อกโกแลตเองด้วย ใครที่มาสวีเดนแล้วมาเที่ยวเมือง Sigtuna ก็แวะ มาชิมได้เนาะ อันนี้เป็น museum นะคะ เป็น museum คือทุกอย่างที่ เกี่ยว Sigtuna
Jag var där någon gång och det är ju stängt nu.
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Sigtuna นะคะ ก็คืออยู่ใน museum นี้เนาะ อันนี้เป็นที่จอดเรือนะคะ ตอนนี้ไม่มีเรือเพราะว่า หน้าหนาวเขาจะเอาเรือขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งนะทุกคน ชื่อว่าสตรานวินลันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับเมือง Sigtuna เนาะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เฟิร์นด้วยนะคะ แล้วเฟิร์นจะพาไปเที่ยวบ่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามแล้วก็ที่ดูเฟิร์นจนจบ ขอบคุณค่ะ